สวัสดีค่ะ หลังจากที่มี่ไม่ได้อัด Socialcam มานานพอสมควรนะคะ เนื่องจากป่วยแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับการทำร้านอะไรต่างๆ มากมายเลย วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ ช่วงนี้นะคะก็หน้าก็แบบอายุมากแล้วก็เริ่มจะแบบหมองคล้ำแล้วก็เป็นกระมี่ก็เริ่มรักษาใช้เซรั่มแล้วก็ใช้ครีมต่างๆ มารักษาบำรุงผิวหน้า แล้วก็กำลังจะรับ ลดน้ำหนักด้วยรู้สึกว่าช่วงนี้บวมอวบอิ่มเหลือเกินนะจ๊ะ แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ หาผลิตภัณฑ์ไม่ได้ทำสิ หาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทาผิวให้ขาวนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะขาวขึ้นแล้วแบบเห็นเส้นเลือด นะคะ ก็ แล้วก็มีช่วงหนึ่งตั้งแต่เรียนนั่นแหละแต่เด็กอะเป็นคนมักง่ายมากเลย เวลาแบบทำอะไรก็มักจะชอบ เงี้ยเท้าคางอย่างเงี้ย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 วางอะไรตลอด ข้อศอกก็จะดำ ดำดำแล้วก็มันตัดกับสีผิวเราที่เราขาวใช่ไหมแล้วก็แบบทำยังไง แต่ความจริงดำกว่านี้อีกนะ เพราะแบบดำมากจนแบบเพื่อนทักก็อาย ทีนี้ปุ๊บก็ใช้วิธีที่ผิดก็คือใช้ไอ้ที่อะ ทาตาปลาค่ะ เอามาทาเลยแล้วมันก็ลอกแต่ก็ไม่ดีนะวิธีนี้แต่ว่ารู้แหละมันเป็นกฎไม่ดีอะแต่ฉันอยากทำอะฉันอยากลอกเร็วๆทดลองอะไรเงี้ย ก็เลยทำก็อีกข้างหนึ่งก็ดีนะคะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็เหมือนแบบว่าเราแบบไปโดน แบบระหว่างที่ลอกเราก็ยังไปเท้าอยู่ มันก็เลยแบบเป็นผื่นอะไรเงี้ยเป็นแดงๆเงี้ย ไปแต่มันก็ลอกได้ดีเลย ได้ดีทีเดียวแต่ว่า ส่วนที่เราไม่ต้องการที่จะให้น้ำยาโดนก็ควรจะทาวาสลีนนะคะ รอบรอบรอบๆตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยทา ตาปลาเอ้ยทาครีมตาปลาค่ะ ตรงจุดที่หนังดำๆเพื่อให้มันลอกออกไป นะคะ แล้วก็ยังไงก็มีแค่นี้แล้วไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังทำโปรโมชั่นเซลล์อยู่นะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆก็มาหาที่ร้านได้นะจ๊ะ แค่นี้แหละ โอ้เดือนหน้าวันเกิดเราจะแก่ปีนึงแล้วแหมบ๊ายบาย